วิชามรรคผลพิสดาร เป็นวิชาธรรมกายชั้นสูง ที่เราต้องช่วยกันเผยแพร่ เพื่อให้ความรู้นี้อยู่คู่โลกสืบไป ธรรมกายคือของจริง ให้คุณแก่ผู้ปฏิบัติได้จริง โทษไม่มีเลย ถ้าเรียนหลักสูตรนี้ไม่แตกฉาน บารมีธรรมของเราเท่าที่เรามีอยู่ใช้การไม่ได้เลย บทบัญญัติที่หนึ่ง ตั้งกายสุดหยาบสุดละเอียด ตั้งปฐมมรรค ในกายมนุษย์ ให้เกิดกายทิพย์เป็นเทวดา ตั้งปฐมมรรคในกายทิพย์ เกิดกายปฐมวิญญาณหยาบ ตั้งปฐมมรรค ในกายปฐมวิญญาณหยาบ เกิดกายปฐมวิญญาณละเอียด ตั้งปฐมมรรค ในกายปฐมวิญญาณละเอียด เกิดกายธรรม ตั้งปฐมมรรคในกายธรรม เกิดกายธรรมละเอียด ตั้งปฐมมรรคในกายธรรมละเอียด เกิดกายธรรมละเอียดต่อไปอีก ตั้งปฐมมรรค ในทุกกายละเอียด กายละเอียดก็ละเอียดเข้าทุกที จนถึงกายสุดหยาบสุดละเอียด ที่เรียกว่า กายสุดหยาบสุดละเอียด นั้นคือ กายที่เกิดมาแล้วข้างหลัง เรียกว่ากายหยาบทุกกาย เป็นกายอดีต ส่วนกายที่เกิดอยู่ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ เรียกว่า กายสุดละเอียด อธิบายการเดินวิชา ความหมายของถ้อยคำ เป็นถ้อยคำสมัยก่อน คำว่า ตั้งปฐมมรรคในกายมนุษย์ หมายความว่า ทำใจนิ่ง ในท้องของกายมนุษย์ คือ นิ่งและหยุดตรงฐานที่เจ็ดนั่นเอง แล้วก็เห็นดวงธรรมของกายมนุษย์ เป็นดวงใสบริสุทธิ์ และเมื่อทำใจหยุด ทำใจนิ่งกลางดวงธรรมนั้น จะเห็นกลาง คือจุดใสเท่าปลายเข็ม และเอาใจนิ่งลงไปที่จุดใสเท่าปลายเข็ม แล้วจุดใสเท่าปลายเข็มจะว่าง ในว่างนั้น เราจะเห็นกายทิพย์ของเรา กายทิพย์เหมือนกายเทวดา คือ มีเครื่องทรงเหมือนตัวละคร กายปฐมวิญญาณหยาบ คือกายรูปพรหม หรือเรียกว่ากายพรหม กายปฐมวิญญาณละเอียด คือกายอรูปพรหม คำว่ากายธรรม ก็คือธรรมกายนั่นเอง นั่นคือ โคตภู พระโสดา พระสกิทาคา พระอนาคามี พระอรหันต์ ทั้งหยาบ และละเอียด รวมสิบธรรมกาย จำนวนสิบธรรมกายนี้เป็นธรรมกายหลักเท่านั้น ยังไม่นับสุดหยาบ ยังไม่นับสุดละเอียด เช่น ธรรมกายโคตภูหยาบ ก็ละเอียดอีกไปเป็นเถาชุด ชั้นตอนภาคพืช ซึ่งนับไม่ถ้วน และก็หยาบไปอีกเป็นเถาชุด ชั้นตอนภาคพืช ซึ่งนับไม่ถ้วน ดังนี้เป็นต้น คำว่าสุดหยาบ คือกายที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่ามากน้อยแค่ไหน เรียกว่ากายหยาบ ส่วนกายขณะนี้ถือว่าเป็นกายสุดละเอียด และถ้ากายสุดละเอียดขณะนี้พิสดารไปอีก กายสุดละเอียดที่ว่านั้น ไม่ใช่กายสุดละเอียดเสียแล้ว กลายเป็นกายหยาบไป และกายสุดท้ายที่ยังไม่พิสดาร ถือว่า เป็นกายสุดละเอียดขณะนี้ ดังนั้น กายสุดหยาบ และกายสุดละเอียดจึงเป็นกายไม่คงที่ อยู่ที่ว่าเราจะพิสดารหรือไม่ หากเราพิสดารแล้ว กายหยาบและกายละเอียดจะไม่คงที่ หลวงพ่อสอนเสมอว่า การเดินวิชา ต้องให้ละเอียด ไปถึงกายละเอียดใด ให้เอากายละเอียดนั้นเป็นหยาบ แล้วก็เดินวิชาให้ละเอียดยิ่งขึ้นไปอีก และเมื่อไปถึงละเอียดใด ก็ให้เอาละเอียดนั้นเป็นหยาบ และจากหยาบให้ไปหาละเอียดต่อไป หลวงพ่อท่านใช้คำว่า ดับหยาบไปหาละเอียด ดังที่เราเคยได้ยิน คนทำวิชาเขาพูดกัน เหตุนี้เอง เราจึงต้องมาเรียนกายหยาบกายละเอียด แนวเดินวิชา ลำดับแรก ส่งใจนิ่งไปตามฐานเจ็ดฐานในกายของเรา จากฐานที่หนึ่งไปถึงฐานที่เจ็ด เมื่อส่งใจนิ่งไปที่ฐานที่เจ็ด คือศูนย์กลางกายของเราแล้ว พึงบริกรรมใจ สัมมาอรหัง หรือ หยุดในหยุดหยุดในหยุด จนกว่าจะเห็นดวงใสในท้องของเรา ดวงใสนี้คือ ปฐมมรรคของกายมนุษย์ ลำดับสอง ให้ส่งใจนิ่งลงไปที่กลางดวงใสนั้น บริกรรมใจหยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุด จนกว่าจะเห็นกลาง กลางคือจุดใสเท่าปลายเข็ม ซึ่งอยู่กลางดวงใสนั้น ส่งใจลงไปที่จุดใสเท่าปลายเข็มนั้น บริกรรมใจหยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุด แล้วจุดใสเท่าปลายเข็มจะว่าง ในว่างนั้น เราก็เห็นกายทิพย์ของตัวเราเอง รูปร่างหน้าตาเหมือนตัวของเรา เครื่องทรงของกายเหมือนตัวละคร ลำดับสาม เดินใจไปตามฐานในกายของกายทิพย์นั้น พอเดินใจมาถึงฐานที่เจ็ด บริกรรมใจหยุดในหยุด ตามวิธีการดังกล่าวนั้น ก็เห็นกายปฐมวิญญาณหยาบคือกายรูปภพ และกายปฐมวิญญาณละเอียด คือกายอรูปภพ และจากกายปฐมวิญญาณละเอียด ก็เห็นธรรมกาย และจากธรรมกายก็เห็นธรรมกายที่องค์โตขึ้นเรื่อยๆ เดินวิชาแนวนี้เรื่อยไป ธรรมกายสุดท้ายที่เราเห็น เรียกว่ากายสุดละเอียด และนับจากองค์นี้ถอยหลังลงไปจะกี่กายก็ตาม เป็นกายหยาบ กายสุดหยาบคือกายมนุษย์ตัวเรานี้ จบการฝึกเพียงนี้ พึงสังเกตว่า เมื่อสมัยปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลวงพ่อท่านสอนวิชาธรรมกายเบื้องต้นอย่างนี้ ยังไม่ครบ สิบแปด กาย ชื่อกายยังเรียกต่างกัน การใช้ถ้อยคำก็ต่างกัน